ผมคบกับแม่ไม้ลูกสอง และเรื่องที่เราคบกันเนี่ยเขาก็บอกว่าเรื่องเพศสัมพันธ์เนี่ยไม่ใช่เรื่องที่สำคัญ แต่เมื่อผมต้องการจะมีเพศสัมพันธ์กับเขาเขาก็ยินดีโต้ตอบกับผมได้ดีตลอด และเขาก็มักจะเสร็จก่อนผม ทำไมเขาถึงได้ยินดี และมีอะไรกับผม ทำไมปากกับใจของเขาไม่ตรงกัน หรือว่าเขาต้องการจะทำเพื่อจะเอาใจผมเท่านั้น
คำว่าเอ่อเรื่องเพศไม่ใช่เรื่องสำคัญไม่ได้แปลว่าเรื่องเพศไม่ใช่สิ่งที่เธอต้องการเพราะเพราะว่าถ้าฝ่ายชายเสนอฝ่ายหญิงก็ตอบสนองได้แล้วก็เป็นผู้หญิงที่โชคดีก็คือสามารถถึงจุดสุดยอดได้ก่อนผู้ชาย
อืม
เพราะว่าจุดสุดยอดก็คือสิ่งที่ผู้หญิงอยากไปให้ถึงเร็วที่สุดใช่ไหมถ้าถ้าแบบผู้หญิงแบบไม่มีความต้องการทางเพศปฏิเสธหรือว่าไปมีเพศสัมพันธ์แล้วไม่มีไม่ถึงจุดสุดยอดอย่างนี้ผมคิดว่าอันนั้นน่าจะมีปัญหา
อ๋อครับ อืม
ฮะอย่างนี้ฝ่ายชายก็อาจจะเข้าใจไปเองว่าเอ๊ะทำไมเขาปากกับใจไม่ไม่ตรงกันบอกว่า บอกว่าเรื่องเพศไม่สำคัญแต่ว่าทำไมตอบสนองได้
อืม
อย่างนี้ไม่ใช่ว่าผู้หญิงเขาไม่ได้มีอารมณ์ทางเพศนะครับเขาตื่นตัวทางเพศง่ายแล้วสามารถถึงจุดสุดยอดได้ไวถือว่าเป็นผู้หญิงที่โชคดีครับ
เออเป็นไปได้ไหมครับว่าผู้หญิงเนี่ยเขาพูดว่าเรื่องเซ็กส์ไม่ใช่เรื่องสำคัญเพราะของมันๆนี่หมอห้ามกิน
แต่ว่าจริงๆก็คือหมายความว่าถึงแม้ว่าเขาขาดไปในเรื่องนี้หรือว่าฝ่ายชายบกพร่องในเรื่องนี้
เขาไม่ถือว่าเป็น
ก็ไม่ได้ถือว่าทำให้เขาเสียความสัมพันธ์ระหว่างกัน
อืม
ครับรายนี้จริงๆ
หมาย หมายถึงว่าจะมีหรือไม่มี ก็จะยังคงมีความสัมพันธ์ที่ดี
ครับ
ต่อกัน
แล้วก็ไม่ได้แปลว่าผู้หญิงเขาเซ็กจัดหรือปากกระจายไม่ตรงกันไม่จริงครับ
อืม
แต่การที่มีเพศสัมพันธ์กันโดยที่คล้ายๆกับราบรื่นทั้งคู่แล้วก็ทางผู้หญิงก็คล้ายๆกับไปถึงดวงดาวก่อนนี้ถือว่าเป็นไม่กี่รายนะคุณหมอนะ
โชคดีครับ
ถือว่าโชคดีทีเดียวนะฮะ
โชคดีแล้วก็อย่างนี้ก็คือ ถ้ามีความสุขในเรื่องเพศก็คงไม่มีปัญหาชีวิตในเรื่องนี้ครับก็ขอให้ความสัมพันธ์ในแนวตั้งดีด้วย
อืม
นะฮะเพราะว่าเรื่องเซ็กก็เป็นความสัมพันธ์ในแนวนอนความสัมพันธ์ในแนวตั้งก็คือเรื่องของการสื่อสารด้วยคำพูดที่พูดจาแล้วทำให้อีกฝ่ายหนึ่งชื่นใจมีความสุขหรือว่าเวลามีความทุกข์ใจเหน็ดเหนื่อยมาแล้วทำให้เราผ่อนคลายจากความทุกข์ได้
ก็อ่า ครับ
มีอีกคำถามหนึ่งที่ฝากไว้เป็นคำถามนะคะ
คุณหมอครับ หรือว่าจริงๆแล้วเนี่ยเขามีความต้องการ และเขาไม่ได้แสดงออก แล้วถ้าหากเขาจริงๆไม่ต้องการแล้วเนี่ยทำไมเขาจึงต้องใจอ่อนโอนอ่อนตามใจผม
อันที่หนึ่งบางทีเขามีความต้องการแต่เขาอาจจะไม่บอกเขาอาจจะรอรอให้ฝ่ายชายตอบแบบเป็นฝ่ายเริ่มต้นก็ได้เพราะว่าผู้หญิงแต่ละคนเขาอาจจะดูเชิงทางผู้ชายก่อนคือในวัฒนธรรมไทยเนี่ยผู้หญิงบางคนอาจจะไม่กล้าเริ่มต้นถึงแม้ว่าจะมีความต้องการ
จริงจริง
ใช่ไหมฮะมีมีปัญหามากอะไรต่างๆนะครับแต่ถ้าผู้ชายมีความต้องการแล้วเป็นฝ่ายเริ่มต้นก่อนแล้วผู้หญิงเขาตอบสนองอย่างนี้ก็โอเคครับไม่ใช่เป็นเรื่องที่ฝืนใจอะไรแต่ถ้าผู้หญิงเขาแบบประเภทรังเกียจการมีเพศสัมพันธ์แล้วปฏิเสธไม่ยอมมีเซ็กด้วยเนี่ยไอ้อย่างเนี้ยค่อยมาปรึกษาครับว่ามีปัญหาแล้ว
อืม
แต่นี่คือเขาโอนอ่อนผ่อนตามเพราะว่าเขารักแล้วเขาก็อยากมีความสัมพันธ์ในเชิงของเอ่อการสัมผัสทางผิวหนังเป็นการสื่อสารด้วย ความรักด้วยภาษากายที่ลึกซึ้งอ่ะ
อืม
ครับอันนี้คือธรรมชาติผมคิดว่าดีแล้ว
คือต้องยอมรับว่าบางครั้งเนี่ยในการที่เราทำให้คู่ของเราเนี่ยมีความสุขบางครั้งเราก็มีความสุขด้วยในการเห็นคู่ของเรามีความสุข
คือการที่ผู้หญิงเขาตอบสนองฝ่ายชายอาจจะไม่ได้แปลว่าเขากำลังมีความต้องการทางเพศแต่เขาอยากทำให้ผู้ชายมีความสุขเพราะว่าความสุขของคนรักก็เป็นความสุขของเขา
นั่นนะสิ ความสุขของเราถูกต้องอ่าเข้าใจตรงกันนะฮะไม่ต้องไปคิดมากนะครับ
รายนี้ไม่มีอะไร
อ่านะครับ